หลอด LED นะครับ มีแบบ ด้านเดียวนะครับ กับสองด้าน ถ้าด้านเดียวก็ อันนี้สองด้านนะครับ มีแถบวิ่งยาว ก็ เสียบกับหัวด้านไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีแถบนี้ไฟมันก็จะเข้าที่หัวข้างใดข้างหนึ่งนะครับก็ต้องกลับด้านนะ มีสองอย่างนะ เสียบได้ทั้งสองหัว กับ เสียบได้หัวเดียว ถ้าไม่ติดก็ต้องสลับด้าน อันนี้เป็นแถบนะเป็นแถบ เป็นแถบ เป็นแถบเขาบอกว่า Input ได้ทั้ง Input ได้ทั้ง L และ N นะครับ เนี่ย ได้ทั้งสองทาง แต่ถ้าได้ทางเดียวเขาก็จะวงเล็บไว้นะครับ เข้าทางเดียว